Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Food Panda อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตมิกุ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรากับเหล่าศิลปินนะฮะในตำนานทุกๆคนมาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วเกมนี้มันต้องระทึกขวัญอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเติมพลังกันสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ต่อสู้กันวันนี้เกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมใบระเบิด ผมอยากให้เพื่อนของผมเนี่ยนะครับกระปรี้กระเป๋าในการแข่งขันเพื่อจะได้ไม่มีการ drop กันเลยเพราะฉะนั้น เกมเกมนี้บาริสต้าเอาออกมาเสิร์ฟเลย เอาของดีมาเติมพลังเพื่อนๆกันหน่อยครับดีมากๆเอาเชิญเชิญเชิญใครอยากดื่มดื่มได้เลยนะครับผมวันนี้ผมได้มีอาราบัสชิลครับมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองดื่มเป็นกาแฟดริปรสชาติอร่อยมากๆเพราะเขาใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิลเรียกได้ว่าราชาแห่งกาแฟเลยทีเดียวนะครับและยิ่งบรรจุในภาชนะแบบนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรม Chill Cup Coffee ทำให้รสชาติเนี่ยมีความเสถียรอย่างมากแถมยังมีให้เลือกถึงสี่รสชาตินะครับเอสเปรสโซ่ลาเต้มอคค่าและคาราเมลมาเกียโต้กระปรี้กระเป๋า ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับ
ปูจันกินได้ยังครับ
แอดชอบกาแฟมากแต่แอดก็อยากได้คน
อืม
take care เหมือนกัน
ไป เอาไก่แล้วกลับบ้านไปไปเอาไก่แล้วกลับบ้านไปไป
คู่แรก
ขอบคุณมากหมดแล้วนี่พี่กินหมดแล้ว
เอาเอาเอามาอีกเอามาอีก
พี่แอดขอรสคาราเมลแมคเคทอ
ฮะ
ช้าๆอันนี้ฮา
พี่แอดกาแฟหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้ว
อยากได้อะไรครับ
อยากได้แมคเคทอ ไม่ไม่โต
อะไรวะ
คาราเมลแมคเคโต
เอาไก่แล้วกลับบ้านไป
เอาหมดแล้วจริงๆนี่พี่แอดกินหมดแล้ว
เอาจริงๆนะพี่ถ้าวันเนี้ยซา
ไอ้
บอกเลยว่าอร่อยมาก
ร่าเล่นเป็นบ๊อบมาเล่จะเนียนสุดเลย
บอกแล้วว่าอร่อยมาก
รสชาติกาแฟไม่สงสัยสงสัยเมื่อกี้อะไร เออ
ชื่อชื่อกาแฟ
ชื่อกาแฟคาราเมลมาคิโต
คาราเมลมากิอาโต้แต่เขาพูดเร็วไง
ใช่พี่แอดเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดภาษาอังกฤษเนี่ยพี่แอดไม่ถนัดแต่พี่ถนัดภาษารักมากกว่าเอ้ย
อ่าเรากลับมาที่เกมกันดีกว่าครับมา
คู่แรกของเรานะครับ คุณโต้งกับคุณปู่จานครับสองท่านมาเจอกัน ในหมวดหมู่
คิดคิดให้พี่หน่อยคิดพี่หน่อย
สู้สู้ สู้นะคุณโต
โอ้โอ้ย
พวกคุณได้หมวดหมู่สิ่งที่หมุนได้ อะไรบ้างที่หมุนได้ครับ ทุกอย่าง
ได้ครับ
พร้อม ล้วงครับเริ่ม มาเลยฮะเอาอันเดียว หาให้เจอครับ
โอ้โห มนุษย์ต่างดาวมากับอะไร
เอเลี่ยน
จานดาวเทียม
จานดาวเทียม
จานดาวเทียมเลยแล้วกี่จานอะไรมากี่จานอะไรมา
จานบิน
เออนั่นแหละภาษาอังกฤษอะ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ เยี่ยมครับดันไปดันไปโอเค
เวลาไปกินเอ่อเวลาไปกินเอ่อ
โต๊ะจีน
เย้
โต๊ะจีน
อะไรวะรู้ได้ไงวะ นี่เลย หมุนติ้วติ้วติ้วสามารถวิทน้ำได้
กังหัน
กังหันลม
กังหันถูกต้อง
ที่โกนหนวด
ลิปสติก
ลิปสติก
ลิปสติกครับหมุนได้
อ๋อ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ๆ ซีดี
อ่ะถูก
ซีดีถูกต้อง
เมื่อกี้ไปกินโต๊ะจีนแล้วมีเป็ดปักกิ่งกับ
เป็ดปักกิ่งกับอะไรวะ
เมนูอะเป็ดปักกิ่งแล้วก็
ต่อ
หยิบมันใหม่หยิบมันใหม่หยิบมันใหม่โยนทิ้งโยนทิ้งหยิบมันใหม่
อ้อ อ้อ
อะไรวะอะไรวะ
อะไรที่มันหมุนได้
โอ้โหมึงทำอย่างนี้ก็ได้เพื่อน
อ่ะทีมนี้ได้ไปสามคะแนน คู่ต่อไปครับคุณเฟรมครับ พี่แอดครับเชิญครับ สองท่านนี้จะได้เจอกันแล้ว
พอ
พวกคุณจะได้ของคือสิ่งที่ลอยน้ำได้อะไรบ้างครับพี่แอดลอยน้ำได้
เป็ด
เล่นเลยดีกว่ามาเล่นเลยดีกว่ามา พร้อมไป
โอ้ห้ามไว้ห้ามเวลาลอยทอง
อะไรอะไร
ห้ามห้ามใช้เวลาลอย
โฟม
โฟมถูกต้องดันไป
ลอย เอาไปปล่อยแล้วก็ลอย
ลอยแพ
ลอยแพถูกต้องดันไปดันไป
ไป สิ
ห่วงยาง
ห่วงยาง ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องพูดได้คะแนนมากกว่า
ตักน้ำตักน้ำ
ขันขัน
ขันถูกต้องดันไป
ไปตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม
ฟอกฟอกฟอก
สบู่
มันมีอะไร
ฟอง
ฟอง
รวมกันรวมกัน
ฟองฟองสบู่
ฟองสบู่
เออ
อะไรอะไรเร็วเร็ว
กาบกาบ
เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดลอยน้ำ เป็ดลอยน้ำ
เป็ดเป็ดเป็ดยางเป็ดยางเป็ดยาง
เป็นน้ำ
ลอยลอยได้แล้วก็ขับได้ด้วยอ่ะ
รถรถเป็นน้ำเรือเรือเป็ด
เกือบเกือบ
เรือเป็ด
อะไรนะเรือเป็ด
เรือเป็ด
มันมีนกเป็ดน้ำแล้วก็มีเรือเป็ด
ครับผม
เอ่อรถเป็ดน้ำไม่มีนะรถเป็ดน้ำไม่มีนะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนฝั่งนี้ได้ไปเต็มๆอีกสามคะแนน อะ อะไรอีกอ่ะพี่แอดเอาเลย
เป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งพืชชนิดหนึ่งบนน้ำ
ผักตบชวา
โอ้ผักตบชวาโอ้เก่งมากเก่งมากอ่ะกลับที่ครับ คู่นี้ฮะต่อจากนี้ไปเนี่ยมาให้ปะทะกันเลยนะครับต้องให้พี่เสกโอ้โหดูท่าเก็บของเขามีการแพลงกิ้นเก็บของด้วยผมไม่เคยนึกเลยนะว่าพี่แอดจะแข็งแรงขนาดนี้
ครับพี่แอดชอบอยู่สมุนไพร
อ่ะต่อไปคุณชินกับคุณเป้เจอกันครับเชิญ นี่โถยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยนะห้ามยอมแพ้นะครับสิ่งที่อยู่ในสนามฟุตบอลอะไรบ้างเยอะแยะมากมายครับพร้อมเริ่มครับไป อะไรบ้าง
ยังยัง
ถ้าเตะเข้าเท่ากับได้ประตู
แต้มแต้มสกอร์
ยิงยิง
ฟุตบอล
ตุงอะไรตุงอะไร
ตะข่าย
เออ
ตะข่ายถูกต้องตุงครับใช้คำว่าตุงฮะ
นกหวีด
โอ้โหนี่เขาแป๊บเดียวเลย
เอ่อถ่ายรูปถ่ายรูป
ตากล้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องตากล้องมีอยู่ในสนามฟุตบอลครับ
เวลาคนแบบเจ็บอะแล้วก็ต้องหิ้วอะไร
เป้ถูกต้อง
เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อจากนี้
โคโซโคโซ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างหนึ่งเออ
นักนักภาค
ถูกต้องผ้าดันครับ
แล้วแต่ ตุ้มใส่หน้าผมไม่รู้นะ เออเวลาเตะออกนอกสนามจะมีคนวิ่งอ่ะ
เด็กเก็บบอล
เด็กเก็บบอล
ให้ไวให้ไว
เออปุ๊บกันเจ็บกัน
สนับ
สนับสนับเขา
สนับแข้ง สนับแข้งสนับแข้ง
สนับแข้งไม่ทันสนับเข่าฮะไปสนับเข่าขึ้นสูงไปนิดนึงถ้าลงใต้มานิดสนับแข้งแล้ว
พอดี
ฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนฝั่งนี้ได้ไปสามคะแนน เอาแล้วนะ ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะฮะคราวนี้ก็เป็นโอกาสของหัวหน้าทีมบ้านนะครับเป็นคู่สุดท้ายทางบ้านเลยครับ คุณนิ้งครับ คุณแอนครับ อย่ายอมกัน เฟรดดี้
ครับผม
อ่าพี่พึ่งอ่าพี่พึ่ง เฟรดดี้
ครับผม
เอ่อพี่พึ่ง come on เปลี่ยนไม่ทันนะ พร้อมนะครับ อุปกรณ์และส่วนผสมสำหรับการชงกาแฟมีอะไรบ้าง ใบ้ให้ดีเริ่มครับไป
ตุ้ม
ยังยัง
เอ่อหมีภูกินอะไรคะ
น้ำผึ้งเออหมีภูกินอะไรเล่นเน้นน่ารักดูนี่
นี่
ข้ามครับผม อันนี้ครับผมอันนี้
เสื้อเสื้อกล้าม
เพื่อน
ผ้ากันเปื้อน
มีผ้าครับผมสีอะไรครับผมสีอะไรครับ
ผ้าขาว
มันมันค่อนข้างอะไรครับผม
ยืดหยุ่นยืดหยุ่น
ไม่หนาครับผมมันไม่หนาครับผมมันไม่หนา
บางผ้าบาง
ผ้าบาง
ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางโอเค
ผ้าขาวยืดหยุ่น
ผ้าขาวยืดหยุ่น
ไว้เอ่อกรอกน้ำได้ค่ะ
กรวย
กรวยครับพี่แอนเก่งมาก
ไม่กรวยกรวย
กรวยครับพี่น้อง
เราดื่มอะไรครับผม
กาแฟ
ไม่ใช่ครับผมเอาไว้
แก้ว
หวาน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 ครับผมใส่ใน
น้ำตาลน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมถูกต้อง
เราดื่มอะไรครับดื่มน้ำเชื่อมผมไม่เคยดื่มน้ำเชื่อม
ไว้ใส่น้ำอะค่ะ
แก้ว
ใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆ
เหยือกเหยือก
เหยือกครับถูกต้องดันไป
ปุ๊บ
ที่มันโรยบนบนเฟปเป้ครับผม
ผงกาแฟ
ที่เป็นขาวๆ
วิปครีม
วิปครีม
ไม่โรยครับเขาฉีด
เอาแล้ว
เปลี่ยนได้
โอ้ โอ้ พี่พึ่งไม่ทันแล้วฝั่งนี้ระเบิดไปฝั่งนี้ได้คะแนนเต็มๆกับที่ครับ เอาแหละผมบอกก่อนเลยนะก่อนที่ผมจะประกาศว่าคุณได้ไปกี่คะแนนนะครับหัวหน้าทีมของทีมนี้ที่ได้คะแนนมากที่สุดในเกมเกมนี้ผมจะมีรางวัลพิเศษมามอบให้ด้วยเหมือนกัน
บ้าไปแล้ว
ตะกี้นี้ระเบิดฝั่งนี้เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ยังไม่ได้คะแนนนะฮะทีมนี้นะครับได้ไปอีกสามคะแนนรวมเป็นหกคะแนน แต่เผอิญว่าคะแนนมันได้หกกับหกเหมือนกันนะฮะทีมนี้จะได้ของรางวัลพิเศษที่ผมเตรียมไว้ให้หัวหน้าทีมครับเชิญทางนี้ฮะคุณอิงครับ
อย่าบอกนะ
อย่าบอก
ว่าจะได้กาแฟ
ผมจะบอกให้ครับหัวหน้าทีมนี้นะครับรางวัลพิเศษเอาออกมาให้เขาทั้งหมดนี่เลย
ผมอยากได้ตู้นี้กลับบ้านตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เขาให้กาแฟข้างบนนะฮะพิเศษสุดๆสำหรับหัวหน้าทีมนะครับก็จะรับนะครับกาแฟอาราบัสชิลคัพทั้งหมดนี่กลับบ้านไปเลย ส่วนพี่พึ่งครับเชิญทางนี้ครับพี่พึ่งก็ได้ของเหมือนกันครับวันนี้ก็มี gift set นะครับจากอาราบัสชิลคัพมามอบให้เหมือนกันครับเอาของของคุณพึ่งออกมา รับไปเลย ยินดีด้วยนะครับผมคะแนนตอนนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะว่าทีมของคุณอิงตามอยู่สิบสี่ต่อสิบห้าเท่านั้นเองและเกมหน้าของเราซุปตามาเป็นภาพสักครู่เดียว
สำหรับเกมที่สองครับก็เป็นใบระเบิดครับผมก็ตื่นเต้นดีครับผมพอมาเล่นจริงก็แอบมีหวั่นๆนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีครับพี่ๆในทีมช่วยกันอีกแล้วครับผมก็เกมนี้เสมอก็ไม่เป็นไรครับแต่เกมหน้าผมชนะคุณแน่นอนครับคุณแน่